วิธีทำมันทอดกรอบแบบฉาบเนย ทอดยังไงให้กรอบอร่อยกรอบนาน วันนี้เราจะทำให้ดูทั้งมันแครอทแล้วก็มันม่วงเลยค่ะ พร้อมแล้วมาดูวิธีทำกันเลย เราจะทำในส่วนของน้ำเชื่อมก่อนนะคะ ใช้น้ำตาลมะพร้าว 500 กรัมค่ะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ น้ำเปล่า 300 มิลลิลิตรค่ะ เกลือป่น 1 ช้อนชา เคี่ยวจนน้ำตาลละลายดีแล้วใส่เนยเทียมลงไป 1 ทัพพีค่ะ หรือว่าใครจะใช้เป็นเนยสดรสจืดก็ได้เช่นกันนะคะ จากนั้นนำมันมาปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็นำมาสไลด์ให้เป็นแผ่นบางๆประมาณนี้ค่ะ อันนี้เราจะใช้เป็นมีดสไลด์แบบ2คมนะคะ สไลด์ออกทีจะได้2แผ่นเลยค่ะ สามารถปรับขนาดความหนาความบางได้ เสร็จแล้วพักไว้ก่อน ส่วนอันนี้จะเป็นมันแครอทค่ะ เราจะใช้ที่สไลด์แบบ3คม สไลด์ทีจะออกทีละ3แผ่นเลยนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ใส่มันเทศของเราลงไปเลยค่ะ เราจะทอดจนกว่ามันเทศจะสุกนะคะ วิธีการสังเกตว่ามันเทศของเราสุกหรือยัง เดี๋ยวฟองอากาศที่ฟู่แบบนี้เขาจะหายไปค่ะ พอฟองอากาศเริ่มหายไปหมดความฟู่เราก็ตักไปพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ มันเทศก็จะทำง่ายกว่ากล้วยนะคะ กล้วยเนี่ยเราจะต้องพักกล้วยเพื่อทำให้กล้วยกรอบได้นานนะคะ ส่วนมันเทศเนี่ยปอกเสร็จเราก็นำมาทอดได้เลย พักให้สะเด็ดน้ำมันเราก็จะได้มันเทศที่กรอบอร่อยแบบนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นมันแครอทนะคะ วิธีทำก็เหมือนกันเลยค่ะ ต่างกันตรงแค่สีของมันนะคะ ทอดจนกว่าน้ำมันจะหายฟูค่ะ อันนี้คือการทอดรอบแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะตักไปพักให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็จะทำการทอดรอบ2เลยค่ะ ถ้าใครสงสัยว่าทำไมต้องทอด2รอบ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยค่ะ นำน้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวไว้ก่อนหน้านี้ลงมาคลุกกับมันทอดรอบแรกก่อนนะคะ คลุกเพื่อที่ให้น้ำเชื่อมเนี่ยซึมเข้าที่แผ่นมันให้ครบทุกแผ่นเสมอกันนะคะ จากนั้นนำมาทอดรอบ2เพื่อล็อกความกรอบค่ะ ทำอย่างนี้เขาจะกรอบอร่อยกรอบนานนะคะ ไม่หนืดค่ะ ทอดจนน้ำมันหายฟูประมาณ 1-2 นาทีก็ตักไปพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ วิธีการเก็บรักษาเก็บยังไงให้มันกรอบได้นาน พอมันทอดรอบ2เริ่มอุ่นๆให้ใส่ถุงพลาสติกแบบถุงร้อน ปิดฝาให้มิดชิดได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าโดนลมนานๆจะทำให้มันหนืดค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นมันม่วงก็นำน้ำเชื่อมลงมาคลุกให้ทั่วกันเลยนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเผือกหรือว่ามันทอดนะคะ อย่าคลุกน้ำเชื่อมเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาเรานำมาทอดรอบ2เดี๋ยวน้ำมันจะไหม้ได้นะคะ น้ำเชื่อมจะกองลงอยู่ที่ก้นกระทะค่ะ พอหายฟู่ก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ เพราะว่าทอดนานเกินเดี๋ยวไหม้ค่ะ เทคนิคนี้สำคัญมากเลยนะคะ ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ สูตรนี้ทำขายได้เลยอร่อยมาก